สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมช่องแม่กองพาหากินจ้า มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่สามกรกฎาคมสองห้าหกหกจ้าพี่น้อง แม่กองบ่ได้เข้าป่าหาเห็ดบ่ได้ไปเอาตอได้จ้า สิพาสอนหวกจ้ะพี่น้องหวกกบเนาะ อยู่ไฮ่อยู่นาเฮานี่ล่ะจ้ะมาลุ้นนำกันจ้าว่าแม่กองสิมานบ่เนาะ ไปเลยจ้า พี่น้อง นี่จ้ะ โอ้เขียดเต้นออก <laughs> จ้ะพี่น้อง โอ้ได้หอดปลาพี่น้อง เสร็จละ คันมีปลาเพิ่นก็สิบ่ค่อยมีหวกจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหวกเพิ่นก็มีจ้ะ แม่กองก็สอนสองงานเนาะ น้ำหงตอกลอกแตกแลกจ้ะพี่น้องหวกเพิ่นกำลัง ยังตัวบ่ทันใหญ่เนาะ จ้ะ อืม หลายตัวอยู่เด้อนี่ โอ้จ้ะพี่น้อง ปาด แต่เพิ่นกำลังออกใหม่เนาะเพิ่นเลยตัวบ่ทันใหญ่จ้ะ ปลาดุกน้อยตัวนี้แม่กองก็สิเอาไปปล่อยจ้ะ ปล่อยลงกันนาคือเก่าเพิ่นยังน้อยแฮะ จ้ะ
แม่งก็เลยน้อยเต็มเลยมัน
จ้ะ สอนอีกจ้ะ มันมีปลาเพิ่นก็สิบ่ค่อยมีหวกเด้อพี่น้อง มาเบิ่งจ้ะ หวกตัวน้อยๆเนาะ แล้วกระปูจ้ะพี่น้อง มึงเนี่ยจ้ะ สองตัวเลย หอยเฮาก็ได้เนาะแต่ยังเฮาก็เอาเบิดจ้ะ หากินแบบบ้านๆเนาะ จ้ะ อุ้ยได้อีกตัวหนึ่งตัวนี้ แม่กองว่าแต่มีสองตัวมีสามตัว จ้ะพี่น้อง อืมจ้ะ งามขนาดเนาะ หวกหน่อยพี่น้องเพิ่นมีปลาเพิ่น ก็สิกินหวกก็เลยบ่มีหวกเนาะ จ้ะ พี่น้องมีด้วยกัน เพิ่นบ่มีปลาเนาะ แต่ว่าน้ำเพิ่นหลายจ้ะพี่น้อง ต้องเอาแยงสอนเนาะ มึงจ้ะ ตัวหัวเขา ปาด จ้ะ พอได้อยู่เนาะ ลุ้นต่อจ้ะ โอ้ยก็หลายๆตัวอยู่ตัว บาดนี้ แมงละงำก็ได้เนาะ แมงละงำนี่ก็แซ่บเด้อพี่น้อง แมงละงำหลายเนาะ จ้ะ จ้ะพี่น้อง จ้ะเอาติด จ้ะพี่น้องเฮาก็สอนหวกแล้วเนาะจ้ะ แต่ว่าแม่กล่องก็มาเห็นหน่อไม้อยู่หน้าพอดีจ้ะพี่น้อง แม่กล่องก็สิตัดหน่อไม้จ้าพี่หน่อไม้เฮา หลายแห้งจ้ะ หน่อไม้ไผ่หน่อยเนาะ มาตัดเริ่มตัดเลยจ้า จ้ะพี่น้อง หลายหน่อแห้งเลยจ้ะ หน่อนี้เพิ่นก็ยาวอ่ะ มาไกลๆให้พี่น้องเบิ่งแหน่เห็นบ่ล่ะ จ้ะ เฮาก็สิหักเอาเลยจ้ะ เฮาก็สิปอกหน่อไม้เมื่อแกงเนาะจ้ะ ธรรมศาสตร์อยู่หน้าก็เป็นตาอยู่เด้อพี่น้อง มีเสียงกบเสียงเขียดจ้ะพี่น้อง บรรยากาศก็ดีเนาะ จ้ะ แม่ก้องก็สิปอกหน่อไม้ เมื่อไว้แกงพอดีจ้ะพี่น้อง แกงก็เฮาก็สิแกงใส่หวกเลยจ้ะเพราะว่าหวกเฮาก็ได้บ่หลายเนาะ จ้ะพี่ เราก็บ่ต้องปอกออกเทื่อละกาบเพิ่น เอามีดเซาะออกเลยจ้ะค่อยปอกง่าย บางคนเพิ่นได้หลายๆเพิ่นก็สิเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ดองนะพี่น้อง แต่แม่ก้องเอาส่ำพอแกงจ้ะ แกงใส่ฮวกโอ้ยแซ่บ แซ่บขนาดเด้อพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ หากินแบบบ้านๆจ้ะพี่น้อง วิถีชีวิต ชาวไร่ชาวนาเนาะ ของปลูกเอง ปลูกเองกินเองจ้ะดีกว่าซื้อจ้ะพี่น้อง แกงแซ่บกว่าหน่อไม้ไผ่บ้านเด้อพี่น้องอันนี้เขาเอิ้นหน่อไม้ไผ่น้อยจ้ะ แกงก็สิแซ่บกว่ากันจ้ะ รสชาติก็คนละแบบเด้อ จ้ะ จ้าก็ได้เวลามาเบิ่งผลงานแม่ก้องพาหากินจ้ะ แม่ก้องมาซ่อนฮวกกะบ่หมานปานใดจ้ะ ก็ได้ซ้ำนี้เนาะ เฮาก็พอดีมาเห็นหน่อไม้จ้ะแม่ก้องก็ปอกเรียบร้อยจ้ะสิเอาไปแกงใส่ฮวกพอดีจ้ะพี่น้อง จ้า จังไดก็ขอฝากนำพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ก้องพาหากินเด้อจ้า พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า